เขาไปไหนไม่รู้
เอ้ย คือสิมักอันคักเนาะ สูทแดงนี่
<laughs> มันอื่นจ้ะ
ขาเหียน
เฮ้ย มันแตกดากแหม
จริงเหรอย่า
<laughs> ก็มันนั้นมันแตกจริงๆ
ไม่ได้แตก
เหรอ มันเป็นอะไรล่ะ
ทำไมไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาเลยอะ
ใครวะ
เอ้ย เอ้า ก็ทำไมไม่เห็นมาตั้งนานแล้ว
หนูไม่รู้ว่าเขาไปไหน
ทำไมจะไม่เห็น
แม่นบ่แม่นเขาลักหนีแล้วตินี่
อยู่บนรถก็น่าจะไม่มี
โอ้
เออ เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดี
เป็นตาไปบ่เนาะ
เออ เออ
อ๋อ นอนหลับปะเนาะนี่เนาะ
เหยียบปนจมดิน
จนสะเมิดเนาะ ถ้วยป่น
กลิ่นหอมมาก
เตะแล้วกินเด้อนี่ ป่นน่ะ เตะถ้วยป่นแล้วกินเด้อ นี่ปลาแดวกิน
เพราะถ้วยป่นมันเป็นตะเมียนตะโดนแล้ว ใจเยี่ยมเยี่ยมพี่กับพระเอกอีหนึ่งเหยียบเด้อกว่า
ตักมา ความเบ้ผู้ใดเป็นตักมา
อ่ะ สองถ้วยข่อยก็เหียนนั่นล่ะ แล้วก็คนด้วยกัน
บ่แม่น บ่แม่น อันอิ่มแล้ว
อันพวกข้าน่ะเพื่อเมียน
เว้านำอ้าย อ้ายบ่มอง
โอ้ย มันดูกินยังคนเอามากินแม่
อย่าง
กูจักคน
เกาลัดแหม เกาลัดแหม
เขาปุยเหรอ
มาอีหยัง
มาเกาลัดแหม
เอาบ่รู้ว่าแม่มาเจรีมาอย่างอยู่นี่นะ แม่บ่แล้ว เอา ก็บ่รู้เนาะ
บ่ได้แม่นน้ำหมากเตะด้วยนะ
เอาแม่ทิมมาอยู่ในกระตาหมากแม่เนาะ
ไปเก็บอีก
จะไปหาทิมไม่โหลดละ
มันเป็นอยู่หน้าศาลาบุตร นี่ นี่ นี่
อยากกินไหม มันดูกินยัง
กันบ่รู้
อะไรอะ เขาไปไหนไม่รู้
เอ้ย คือสิมักอันคักเนาะ สูทแดงนี่
<laughs> มันอื่นจ้ะ
ขาเหียน
เฮ้ย มันแตกดากแหม
จริงเหรอย่า
<laughs> ก็มันนั้นมันแตกจริงๆ
ไม่ได้แตก
เหรอ มันเป็นอะไรล่ะ
ทำไมไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาเลยอะ
ใครวะ
เอ้ย เอ้า ก็ทำไมไม่เห็นมาตั้งนานแล้ว
หนูไม่รู้ว่าเขาไปไหน
ทำไมจะไม่เห็น
แม่นบ่แม่นเขาลักหนีแล้วตินี่
อยู่บนรถก็น่าจะไม่มี
โอ้
เออ เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดี
เป็นตาไปบ่เนาะ
เออ เออ
อ๋อ นอนหลับปะเนาะนี่เนาะ